สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับมือใหม่นะครับครีเอเตอร์มือใหม่ฟังทางนี้เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมชลบุรีครับบรรยากาศตอนเช้านะครับชลบุรีเริ่มหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับผมจะมีเทคนิคนะครับสำหรับมือใหม่ในครีเอเตอร์มือใหม่ในการทำคลิปเดียวทำคลิปสั้นคลิปยาวนะครับสี่หัวข้อที่ต้องทำทุกวันต้องลงทุกวันนะครับเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้ก็คือหนึ่งลงคลิปเดียววันละ สามสี่ คลิปหรือใครมีมากกว่านี้นะครับลงเยอะๆลงเยอะๆนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆลงคลิปยาวนะครับคลิปยาวตั้งแต่สิบห้าวินาทีนะครับลงในช่องฉันกำลังทำอะไรอยู่นะครับเพื่อนๆลงทุกวันวันละคลิปสองคลิป เสร็จแล้วเพื่อนๆลงภาพนิ่งภาพนิ่งเป็นการเปิดการมองเห็นของ เอ ไอ ที่ดีนะครับลงภาพนิ่งลงสตอรี่นะครับทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับเพื่อนๆผ่านแน่นอนนะครับการรับชมวิดีโอ on demand หกหมื่น นาทีนะครับเพื่อนๆต้องทำให้ได้วันละ หนึ่งพัน นาทีนะครับเพื่อนๆภายในระยะเวลาหกสิบวันนะครับถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆเว้นว่างเพื่อนๆไม่ทำห้าวันนะครับจะกินหัวมาเรื่อยๆนะครับวันที่หนึ่งนะครับสมมุติเพื่อนๆทำได้วันละ หนึ่งพัน นาทีนะครับเพื่อนๆหยุดไปห้าวันนะครับอ่าก็เวลาก็จะหายไปวันละ หนึ่งพัน นาทีก็คือ ห้าพัน นาทีแล้วแล้ววันที่หกสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆจะกินหัวมาเรื่อยๆนะครับจะกินหัวมาเรื่อยๆนะครับจะหายไปวันละ หนึ่งพัน นาทีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำลงคลิปทุกวันนะครับลงคลิปเสร็จนะครับเพื่อนๆต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนอ่าไปมีปฏิสัมพันธ์เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นของ เอ ไอ เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ลองเอาเทคนิคผมไปใช้นะครับวันนี้ผมก็มาพูดสั้นๆง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะขับรถไปทำงานต่อนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม